ความชุลมุนสับสนวุ่นวายเริ่มขึ้นเมื่อเวลาก่อนเที่ยงคืนของวันอาทิตย์ที่ 15 เมษายน อีกไม่กี่นาทีก็จะเปลี่ยนวันใหม่ น่าจะเป็นเวลา นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป นักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจมจะถูกเรียกว่าผีเปรตและไม่มีสิทธิ์พัก เพราะทุกคนคือคนที่ตายไปแล้ว ในค่ำคืนที่อากาศภายนอกร้อนอบอ้าว ครูฝึกซึ่งแต่งกายคล้ายมัจจุราชและยมทูต จะเรียกนักเรียนทุกคนไปลงกระทะทองแดงที่ใส่น้ำทะเลแช่น้ำแข็งก้อน
อาหารของชาติ ขอกราบนมัสการแด่ดวงวิญญาณ ผมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
แต่เสียงแกร่งกร้าวห้าวหาญที่เปล่งคำสัตย์ปฏิญาณต่อหน้ากรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ใต้น้ำจู่โจมผ่านเข้ามาทั้งสิ้น 31 คนเท่านั้น 26 ชีวิต ซึ่งนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ทุกคนจะหลอมใจกันเป็นหนึ่งเดียว ฝ่าฟันปัญหาต่างๆในการฝึกที่เหลืออยู่อีก 20 สัปดาห์
ใช่หรือเปล่า ฮะ เขาไม่ให้บอกใช่เปล่า ใช่ไหมหน่วยมีวินัยมากใช่ไหม ฮะ
เรายอมตายด้วยกัน
ฮะ
เมียจะไม่ขายเพื่อน
อยู่หน่วยไหนล่ะ ผู้บังคับชาชื่ออะไรตัวสูงขาวอ่ะใครชื่ออะไรผู้บังคับชาอ่ะ
ค่ายเฉลยศึกเป็นปัญหาที่แทบจะเรียกว่าเป็นสุดยอดของปัญหา
ใครเป็นหัวหน้าชุดมา ผมไม่รู้จัก แล้วเจ้า อยู่ส่วนไหน ผมไม่ทราบครับ ไม่ทราบได้ไง
ทุกคน อยู่ในสภาพบื้อมองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น ไม่เห็นเดือนไม่เห็นตะวัน ไม่รู้มองยามและไม่รู้คนถูกจับปิดตาสนิท ก็คงเหลือเพียงประสาทส่วนอื่นเท่านั้นที่ดูจะตื่นตัวยิ่งกว่าปกติ
มากี่คน มาเท่าไหร่ กี่คน
คอไว้ คอคนแรกไว้
จำอะไรไม่ได้เลยครับ
คอไว้
มาได้คนง่าย หมดมีอะไรบอกหมด มีกี่คนกี่คนบอกหมดตาย
น้องไหน
นี่คือคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดที่นักรบพิเศษจะต้องมีอย่างเต็มเปี่ยม เพราะมนุษย์กบเกลียดที่สุดคือการซัดทอดเพื่อนเมื่อถูกจับได้ ดังนั้นจึงต้องฝึกฝนให้นักเรียนรับรู้สถานภาพเฉลยไว้บ้าง
ซ้ายหน่อย เร็วๆดิขวาหน่อย ขวาขวาตรงไป
เอาคนโผล่คนแรกนะ กี่คน
การปฏิบัติในปัญหานี้เฉลยแต่ละคนจะถูกบันทึกข้อมูลเก็บไว้เกี่ยวกับสภาพให้ตกในปัญหานี้ ต้องซ่อมกันใหม่ และอาจถึงกับไม่สำเร็จหลักสูตร ทั้งๆที่ใกล้เวลาจะเป็นมนุษย์กบเข้าทุกทีแล้ว ครูฝึกหรือตามหัวโขนที่สวมอยู่ขณะนั้นก็คือข้าศึกฝ่ายตรงข้าม ออกคำสั่งให้เฉลยแถกตัวไปตามพื้นดินและพงหนาม โดยไม่สนใจความรู้สึกปวดแสบปวดร้อนที่ร้าวระบมไปทั่วร่างกาย เฉลยคนใดยิ่งทำช้าอิดออดหรือมีการลักไก่ หากครูฝึกจับได้ก็จะยิ่งโดนทำโทษหนักขึ้นเป็นทวีคูณ
หมอทำยังไง ปิ้งลงไป หมอทำยังไง ยัง
ให้พอคืบคลานนวงรั้งร่างกายไปตามเสียงเรียกได้อีกสักระยะหนึ่ง
ถอยหลังไปไหนเข้าป่าใหญ่แล้ว ซ้ายมา
เห็นจะมีก็เพียงแต่สัมผัสจากลิ้นเท่านั้นที่รับรู้ถึงรสชาติอันขมขื่น จากเถาบรเพชรท่อนยาว ที่ครูฝึกบังคับให้เคี้ยวกินในเวลานี้ แม้สัมผัสต่อมา ทุกคนจึงซึมซาบในความหวานชุ่มคอที่ครูฝึกบรรจงหยิบยื่นให้ เหมือนจะแทนความปรารถนาดีที่แอบส่งผ่านจากรุ่นพี่มนุษย์กบถึงออกกำลังกายบ้างในส่วนที่ทำได้ หลังจากสิ้นสุดสัปดาห์นรก ดูเหมือนว่าขณะนี้พวกเขาทั้ง 26 คน ได้ผ่านด่านการเข้าเป็นมนุษย์กบมาครึ่งตัวแล้ว นับจากนี้ไป การฝึกทั้งหมดจะเป็นเรื่องของวิชาชีพของนักทำลายใต้น้ำจู่โจม นั่นคือเริ่มตั้งแต่การฝึกยิงอาวุธ การฝึกวัตถุระเบิด การฝึกการสำรวจหาด การฝึกดำน้ำ การฝึกภาคทะเลและภาคสนาม
พวกเรามาจากน่านน้ำพวกเรามาจากน่านน้ำเหยียบย่ำพื้นดินถิ่นไหนเหยียบย่ำพื้นดินถิ่นไหนพวกเราห้ำบันไลพวกเราห้ำบันไลหวังให้ไทยมันนิรันดรหวังให้ไทยมันนิรันดร